Hiya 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 มันดีตรงไหนอะทำไมแต่ก่อนทุกคนชอบทำกันนะ เอาว่าไงลูกทำอะไรอยู่เหรอสวัสดีค่ะคุณพ่อ พอดีหนูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแต่ก่อนมันมีเทรนด์อย่างหนึ่งที่เป็นกระแสสมัยก่อนเลยเทรนด์อะไรเหรอลูก เทรนด์นี่ไงพ่อ Hiya อันเนี้ยหนูไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนชอบพูดกันหนูเลยพูดตามแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ อ๋อไอเทรนด์อันนี้นี่เอง เพื่อนพ่อก็เคยให้ลองพ่อพูดดูบ้างนะ พ่อก็คิดว่ามันยังไงก็ไม่รู้สิ งั้นพ่อลองพูดดูสิ มันเป็นยังไงเหรอ โอเคก็ได้ Hiya เออ เฮ้ย เหลือเชื่อจริงๆ พ่อของหนูเนี่ย ลามกได้ตลอดเวลาเลย เอาเถอะ master ยังไงพ่อของคุณก็น่ารักใช้ได้นะ เงียบไปเลยไอผี NTR อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเข้าคลิปตัวฉันตัวจริงมีอะไรอยากจะพูด
เฮ้ โยโย่สวัสดีประชาชนและเหล่าขุนนาง อันน่ะอย่าเพิ่งก่อนจะดูคลิปนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอสำหรับคนเหงาอีกอย่างหนึ่งอย่ามา เดี๋ยว ทำนี้ก็ได้นี่หว่า โคตร fantastic เลยอะท่านราษฎรและประชาชนเหล่าขุนนาง ถ้าคุณเหงาขึ้นมา คุณแค่มี waifu เป็นของตัวเอง ข้าพเจ้ามีอะไร เนโรคาวดิอุส มี waifu เป็นของตัวเองท่านก็จะไม่เหงาอีกต่อไป โอเค ไม่มีอะไรจะพูดละ ไปดูคลิปต่อไปได้เลย
สวัสดีเหล่าขุนนางและราษฎร พบกับเราอีกครั้ง KeeYae Peach ตามนั้นเลย กลับมาอีกครั้งกับการสอนอะไรแปลกๆ วันนี้เราจะมาสอนคำแปลกๆกัน มันก็ไม่ได้แปลกนะ มันเคยเป็นเทรนด์ไวรัลเมื่อนานมาแล้ว แต่จะบอกอะไรให้นะ เมื่อครั้งก่อนเราเคยสอนคำว่าเอแม่ไปใช่ไหม อันนั้นอ่ะ มันเป็นคำสำหรับคำลงท้าย เวลาพูดมีหางเสียง อะไรประมาณนั้น แต่คราวนี้เราจะมาสอนคำว่า Hiya กัน ซึ่ง Hiya เราจะใช้สำหรับคำนำหน้าหรือเริ่มต้นหรือคำทักทาย ถ้าอยากรู้แล้วก็มันเป็นยังไง เชิญรับชม การใช้ในชีวิตประจำวันจะเป็นยังไง เช่น การทักทาย คุณต้องพูดว่า Hiya และตามด้วยสวัสดี พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย เพื่อน คุณครู พี่น้อง อะไรก็ว่าไป และเมื่อคุณทักทายด้วย Hiya แล้วคุณก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่า เอมเมอเพื่อเป็นการไม่ให้เสียมารยาท ก็มีประมาณนี้แหละที่เรานึกออกสำหรับการใช้ Hiya ในชีวิตประจำวัน ต่อไป ไปใช้ Hiya ในสถานการณ์ต่างๆบ้างดีกว่า เช่น การใช้ Hiya ในการจีบสาว ข้าพเจ้าจะลองใช้ลูกเขย ลองไปใช้ดู เอาล่ะเจ้าลูกเขย ไปห้อยอะใส่พวกสาวๆพวกนั้นสิ
เดี๋ยวพ่อตาไม่เอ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 า
อย่าพ่อตา ไม่ เฮ้ย นี่ต้องทำจริงๆใช่ไหมเนี่ย นี่พวกเธอ <coughs> ห้อยอะ พวกเธอลืมมันไปเหอะ ฉันไปดีกว่า การ เมื่อกี้มันอะไรอะทำไมพอเธอร้องเสียงอย่างนั้นแล้วฉันรู้สึกซ่านไปทั้งตัวเลยอะมากัน เข้าห้องกันเถอะ เฮ้ เดี๋ยว พวกเธอ ไม่ ไม่ พ่อตาช่วยผมด้วยอ่ะ เป็นไงประชาชนคำว่าฮอยอะสามารถจีบสาวได้จริงด้วย เอาล่ะมาต่อกันเลยดีกว่า ท่านประชาชนและเหล่าขุนนาง คำว่าฮอยอะเอาไปใช้กับสถานการณ์อะไรได้อีกนะ ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้อ่ะ ไม่เข้ากันเลย แย่ว่ะ
คุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง
ไม่อ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าชนฉิ่งตีฉิ่ง
ฮ่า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 ยอะไม่ไหวแล้ว ไอเดียนี้ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย คุณพ่อคะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ เปล่านะลูก พ่อแค่จินตนาการเฉยๆ พ่อยังไม่เคยทำจริงเลย อย่าเข้าใจผิดนะลูก <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับคำว่าฮอยะที่ใช้ในทุกชีวิตประจำวันและทุกสถานการณ์ ที่เรานึกออกก็มีประมาณนี้แหละสำหรับคำว่าฮอยะไม่เหมือนกับคำว่าเอเมถ้าคำว่าฮอยะเอาไปใช้อะไรได้อีกก็ลองคอมเมนต์ดูนะ แค่อยากลองอ่านดูเฉยๆว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างแค่นั้นแหละ แต่ที่เราสอนไปก็มีประมาณนี้แหละคำว่าฮอยะถึงจะหมดกระแสไปแล้วก็เหอะ แต่ว่ายังไงจะได้เจอคำนี้อีกนานในช่องเรา เจอคำว่าฮอยะกับคำว่าเอเมอจากเรานี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ เจอกันประชาชน เอเมอ ฮ่าพ่อนี่ชอบสร้างกระแสอะไรแปลกๆเลยนะเนี่ย นี่ master ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม อะไรก็ว่ามา เอาหูมาใกล้ๆหน่อย master คือว่าฮอยะคืนนี้ขอรับหลับพ่อคุณได้ไหมฮ่าฮ่าไอ้ผีเวรนี่ กล้าฮอยอะใส่ฉันคนนี้งั้นเหรอ แทนที่จะอยู่เฉยๆ แต่กลับมาฮอยอะแล้วบอกจะรักหลับพ่อของฉันงั้นเหรอ งั้นคราวนี้ฉันคงต้องจับเธอยัดหม้อแล้วล่ะ master ฉันแค่ล้อเล่นเองนะ นี่จะจับฉันยัดลงหม้อเลยเหรอ ขอโทษก็ได้ อย่าจับฉันลงหม้อเลยนะ มือด้าด่า มันสายไปแล้วเจ้าผี ฉันจะจับแกลงหม้อเดี๋ยวนี้แหละ ฮอยะ และเรื่องราวก็จบ โอเค เราเจอกันใหม่นะ ประชาชนและเหล่าขุนนางราษฎรทั้งหลาย เอเม่